สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ FC ทั่วโลกเลยนะคะ ตอนนี้ฝนตกโปรยๆนะคะ ฝนตกโปรยๆ เปิดเทอมวันแรก วันนี้เป็นวันที่เรียนเต็มวันนะคะ2 วันที่แล้วไปจัดโต๊ะ กินข้าวแล้วนะคะ กินข้าวแล้ว หมวกกันน็อกก็ต้องใส่ เพราะว่าป้องกัน ดีนะฝนไม่ตกหนักนะ ก็พากันฝนก็อยู่ใต้เบาะรถนะคะ เอาไป2 อันเลย หมวกกันน็อกมี2 ชั้นนะคะ สองชั้น สวัสดีแม่แล้วจ้ะ ค่อยๆขับเลยลูกไม่ต้องขับเร็วเด้อ ฝนตก ถนนลื่น ไม่ต้องเร็ว ยังไงก็ถึงโรงเรียน จ้า บ๊ายบายจ้าลูก เดินไปเดินทางปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะจ้ะ นะคะ บ่าวมืดกับจ่าเอ็มก็มาถึงแล้วนะคะ ขนอะไรมา ขนอะไรมาเอ่ยเต็มหลังรถกระบะเลยนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ เมื่อกี้ว่าจะเดินไปห้องน้ำดันเจอเห็ด ขึ้น โอ้ยดีใจมากเดี๋ยวรีบเอาอันนี้ไปเก็บเห็ดใส่ทุกคนไป โอ้ย โอ้ยมันขึ้นมาแดงมากเลย นี่ไงสิ่งที่หาเมื่อวานกับดาด้า บาด FC นี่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  นี่นะคะ บาดเดี๋ยวดู นี่เห็นมาบอกแล้วเห็นไหมเวนมันขึ้น เนี่ยมันขึ้นตรงนี้เลย นะ เห็ดหมากแดง เห็ดหมากแดง FC นี่ นี่นะคะทุกคน นี่เห็ดหมากแดง นี่ บาด นี่นะคะ นี่มันขึ้นมาแบบนี้เลยทุกคน หมาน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  เช้านี้ได้เห็ดมันหมานนะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปดูทางโน้นอีกไป ได้แล้ว2 ดอก นี่ ได้แล้ว2 ดอกนะคะทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปดูทางด้านนู้นมีเปล่า เผื่อมันจะออกอีกนะทุกคน ไปดูสิไปดูสิ มีหรือเปล่า เนี่ยเมื่อวานน่ะเจอตรงนี้แหละ นะคะเยอะมากๆเลยนะคะ ดูหาทุกวันมันขึ้นไม่ทันคนเก็บเนาะ อ่ะ ยังไม่มีนะคะทุกคน เนี่ยตรงต้นกล้วยตรงนี้แหละเป็นเก็บทองก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะพามาเดินดูเห็ดตรงนี้ด้วยนะคะ ว่าเห็ดมันขึ้นหรือยังเนาะดู ว้าดอกไม้ขึ้นเต็มเลย ว้าว สวยงาม ดอกกุหลาบสีชมพูหวานแหววเลย ไป เดี๋ยวไปดูซิว่าเจอเห็ดไหม นะเราจะดูเขาทุกวันเลยนะตรงนี้ เขาจะขึ้นหรือยังเนาะ เขาจะขึ้นหรือยัง อ๋อมันเป็นเห็ดอันนี้เห็ดผึ้ง มุมนี้จะเป็นเห็ดผึ้งนะคะทุกคน เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งนะขึ้นหรือยัง เห็ดผึ้งมันจะเป็นเห็ดแบบสีเหลืองๆนะคะ ดาด้าไปวัดอยู่เด้อพี่น้อง ดาด้าไปวัดอยู่ มันจะเป็นเห็ดผึ้งตรงนี้ ยังไม่มีไป เราเดินหาเห็ดกัน โอ้อันนี้เห็ด <laughs> อันนี้เห็ดปลอมนะคะนี่ อันนี้เห็ดปลอมอุตส่าห์ว่าจะไปเด็ดแล้วนะ <laughs> นะโอ้หญ้า ก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะ ลุงก็คงจะได้ตัดหญ้าอีกแล้วนะเนี่ย นะในสวนหย่อมเนาะ นี่นะคะหญ้าเริ่มขึ้นแล้ว ก็ต้องใช้เครื่องตัดนะคะจ้ะมันจะได้สวยบริเวณตรงนี้ก็นำหญ้าออกแล้วนะคะแต่ว่าป้าดาบอกว่า จะเอาดอกดาวเรืองนะคะมาปลูกนะแต่เดี๋ยวต้องถามป้าแตนก่อน เพราะว่าถางหญ้าเสร็จแล้วเห็นไหมถางเสร็จแล้วก็ ยังไม่ได้มาเก็บนะให้มันเฉาก่อนนะ เดี๋ยวเราไปดูซิเห็ดขึ้นยัง มุมนี้นะคะที่เจอเห็ดนะคะนั่นป้าดาก็เก็บแต่ดอกไปเนาะ นะคะทิ้งก้านไว้ ว่าให้มันขึ้นอีกนะ นี่มุมนี้นะที่เราหาเจอ ก็ยังเหลือแต่ก้าน นะป้าดาเก็บแต่ดอกไป เหลือก้านทิ้งไว้นะเผื่อให้มันออก นะ นี่นะ มาเดินหาเห็ดแถวๆนะคะ บ้านป้าอ้วน ดาดาไปวัดอยู่ นี่ ต้นไม้ทองไรนะขึ้นแล้วนะคะนี่ โอ้มีดอกแล้วพี่น้อง มีดอกแล้วมีดอกแล้ว นี่นะคะ สวยงาม นะโอ้ต้นมะยมอะไรก็ขึ้นแล้วนี่ นี่นะคะสวยแล้วนะคะ ต้นเล็กๆก็ขึ้นดอกแล้วเด้อพี่น้องนี่ ว้าว นู่นต้นมะยมเดี๋ยวพาไปดูนะ เป็นทุกต้นเลยนะคะเป็นทุกต้นเลย นะ เป็นทุกต้นเลยนะคะ นี่ ทองอุไรนะคะออกดอกแล้วสวยงามมาก สวยงามมากเหลืองอร่าม มะยมนิยมชมชอบนะคะ นี่นะคะ อ้าวตะไคร้ขึ้นเต็มเลยป้าอ้วน ดาด้าเอาตะไคร้มาปลูกหรือเปล่าเนาะ ตะไคร้เต็มเลยนะคะ เห็นไหม มีกินมีใช้มีตะไคร้เต็มเลยเป็นนะ ไม่รู้ใครปลูกแล้วตอนนี้ ขึ้นเต็มเลยนะหน้าฝนมาเนี่ย ต้นมะยมนะคะสวยงามมากเลยต้นมะยม นะแอดแอนเดี๋ยวค่อยปลูกเนาะเพราะว่า ยังไม่รู้เลยว่าทำบ้าน ยังไงก่อนแล้วค่อยปลูกนะต้นมะยม นี่นะคะอันนี้ก็ต้นมะม่วงนะคะ ต้นมะม่วง โอ้มะม่วงนี่ก็เป็นลูกเลยสุกหรือยังเนาะบนต้นมีสุกหรือยัง มีบ้างหรือเปล่าน้ำดอกไม้ นี่เป็นน้ำดอกไม้นะคะ มีสุกบ้างหรือยังเนาะนะคะ นี่น้ำดอกไม้ เอ้ย ก็คือถ้าสุกบนต้นนะคะ หวานอร่อยว่าเคย ถ้าบ่มก็หวานอร่อยค่ะบ่มแบบธรรมชาติไม่ต้องไปใส่อะไร นะคะนู่น อ้าวมีนางนกมาอยู่ด้วย รังนกก็มาทำรังอยู่เนาะ นกก็อยากมาทำรังอยู่ หนูนะรังนกอยู่ด้านบน บ้าน มะนาวออกลูกแล้วเหรอ เดี๋ยวดูสิโอ้ทุกคน มีมะนาวออกลูกแล้ว โอ้ my god FC ดู มะนาวออกลูกแล้วค่ะมะนาวหรือมะกรูดนี่ เดี๋ยวดูก่อน โอ้มะกรูด มะกรูดหรือมะนาว มะนาวหรือมะกรูด เดี๋ยว พิสูจน์ก่อน อ๋อมะกรูดน่าจะเป็นมะกรูด ถ้ามะนาวก็ น่าจะเป็นแบบนั้น ออกลูกแล้ว1 2 3 4 5 5ลูกแล้ว เดี๋ยวเราไปดูนะรู้สึกว่าจะมีลูกอะไรใหญ่ๆอยู่ตรงนู้น ไปดูสิใบยะนาง โอ้ใบยะนางหรือใบอะไรเนี่ย ใบยะนางเนาะ ใบยะนางด้วยนะคะเนี่ย อันนี้อะไรมะขาม มะขามอันนี้มะขามเด้อพี่น้องเอ้าอะไรลูกใหญ่ๆเลยเนี่ย อันนี้ลูกใหญ่ๆเลยคือ ป๊าด ลูกใหญ่ๆเลยพี่น้องดู นี่นะคะ เดี๋ยวไปดูซิลูกอะไร เราต้องไปพิสูจน์ใกล้ๆ มะนาว โอ้มะนาว อันนี้มะนาวนะคะ FC อันนั้นใช่อันนั้นใช่อยู่มะกรูดนี่เห็นลูกมันแล้วมะกรูดอันนี้มะนาวนะคะโอ้ลูกใหญ่มาก1 2 3นี่อยู่นี่อีก โอ้โห 4โอ้โห เราปลูกมะนาวอยู่หลังบ้านยังไม่มีลูกเลยดูดิ อันนี้ต้นเตี้ยนิดเดียวมีลูกแล้วของเรานี่ปลูกมาเกือบปีหนึ่งแล้วยังไม่มีลูกเลย เราซื้อตัวผู้มาหรือเปล่าก็ไม่ได้ <laughs> ดูนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูต้นมะกรูดนี่มะกรูดนะ มีหน่วยแล้วมีหน่วยแล้ว นี่มะกรูดนี่ <laughs> นะคะเมื่อกี้ก็มะกรูดเนาะที่เราผ่านไปเมื่อกี้ ที่ไปเด็ดดมเมื่อกี้มันเป็นมะกรูดนะเนี่ย ถ้าเขามีลูกมันจะหยิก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 เนาะ ถ้ามะนาวผิวมันจะเรียบอันนี้ผิวมันจะขรุขระขรุขระ นะคะมะกรูดนะคะมะกรูดก็ทำอะไรบ้างแกงเทโพ ทำหมี่กะทินะคะแล้วก็อะไรเอ่ย ไว้สระผมได้ คือใช้ประโยชน์หลายอย่างเลยนะคะก็สามารถพิมพ์ไปดูที่ Google ได้นะคะของการ คุณประโยชน์ของมะกรูดนะคะจ้ะเพราะว่าบางทีสมัยแต่ก่อนเราก็เอามะกรูดเนี่ยมาขยี้ขยี้แล้วก็มาหมักผมผมก็จะดกดำหอมหอมนะคะ นะอันนี้เป็น ต้นไม้ที่ ลุงช่างแล้วก็พาพวกเราปลูกเนาะนะคะ ถ้าทุกคนยังจำเลยนะคะตอนนี้นะขึ้นทุกต้นเลยนะคะ นะคะ เปิ้นก็จะมีแม่บ้านดูแลเนาะนะคะ ก็คือ YouTube เรานี่แหละ นะคะ อันนี้ก็มะม่วงอีกนะคะ ทุกคน อันนี้ก็น้ำดอกไม้นะคะ นี่ น้ำดอกไม้นะคะ เต็มต้นเลย เต็มต้นเลยนะนี่ อันนี้ก็เขียวเสวยใหญ่ ใหญ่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  นี่นะคะเขียวเสวยใหญ่ ปาด นะ ของแอนก็จะมีถุงครอบนะคะ กันแมลงมาเจาะ นู่นนึกว่าแต่แดนึกว่าแต่มันสุกคาต้นนะที่จริงไม่ใช่นะคะ มันโดนแดด เนี่ยค่ะ มันโดนแดด อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะ พาเยี่ยมชมบรรยากาศแล้วเดินหาเห็ดนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะคะ อย่าลืมสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ในช่องแอนเฟมิลี่ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากชมคลิปประมาณสัก 5-6 นาทีด้วยนะคะ เป็นกำลังใจด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เย้